จบ ขนมอะ เพิ่งจะไข่ให้มันสุกนะ ด้านติดกระทะมันไม่เหมือนเทฟลอนนะ ว่าไหม
ใช่
เทฟลอนไม่อร่อยผัดอ่ะ มันไม่หอมกระทะ กระเทียม
เส้นเล็กนะคะ คลุกกับ ซอส
คลุกซอสเรียบร้อย
ซอสหวาน
ปรุงรส ซีอิ๊วดำเขาเรียก เอาผักมาเลยเทใส่เลย ถั่วงอกรอจนสีเปลี่ยน
รอมาหลายเดือนละ
เฮ้ยไม่ใช่
กว่าจะได้กิน
อ๋อ แต่เส้นแต่ถั่วงอกมันวันสองวันนี้เองแต่น้ำตาลชูรสไม่เอาเนาะ
อ๋อ
ฮะ
ไม่เอา
เอาไปกินกับ ส้มตำ ต้องรอ ถ้าน้ำมันเยอะมันก็จะฉ่ำ
แม่ครัว
น้ำมัน โอ้โหที่จับมัน จับแรงไม่ได้เพราะว่า อ๋อต้องทำอย่างนี้ เพราะว่ามันหมดแล้วเนาะยางมันหมด
ไม่ใช่ยาง
ผ้า
ผ้า
เราแห้ง โอ้โหแห้งจริงๆ
หาอะไรอีก
มัน แม็กกี้อยู่ข้างในอ่ะ
ไปเอามาให้
ใส่ไหม เพราะว่าไม่เอาน้ำมันมันก็เป็นอย่างนี้แห้ง ถ้าน้ำมันฉ่ำๆก็ อร่อยนี่พริกไทยนะคะ โอ้โห พริกไทยบดเองแล้วเป็นอย่างเงี้ยต้องใช้รูใหญ่ๆ วาบ ปราศจากน้ำมันเลยนะเนี่ย ร้อนจริงๆ จบ ขนมอะ
เส้นผัดนะคะ กับส้มตำและไส้กรอก
ไม่ต้องรีแล้วมั้ง เขานอนกันหมดแล้วเราเพิ่งจะกินมื้อเย็น
ไม่เกี่ยวหรอกเขากินตอน ตีหนึ่งเขาก็รีวิวได้ถ้าเขาจะกิน
อือหือ
ใช่ไหมนะ
อร่อยอร่อยตำปลาร้าค่ะ ตำปลาร้า เพื่อสุขภาพไปหน่อยนึงน้ำมันเลยนิดเดียว เส้นมันก็เลยไม่มัน เขาเรียกอะไร เส้นมันเกาะกันนะ
โลกาวัชชะชาวบ้านเขาติเตียน
อือหือ
ประมาณ ประเด็นอยู่ คราวนี้ประเด็นก็คือว่า
อะไร
มันจะมีสองประเด็น
ไม่มีนะช้อนกลาง
ประเด็นหนึ่งก็คือว่านายกก็คงจะนั่งคุยว่าจะแบ่งงานกันยังไง
ไม่มีแคบเลยใช่ไหม
นี่ก็เรื่องหนึ่ง นะก็คร่าวๆนะก็ได้เพราะท่านโค้ชก็ให้
มี
กลมกลืนแล้วต่อรองกันนะของผมเราใส่เข้าไปเนี่ย หน้าของพระเจ้าอยู่หัวเมื่อพรุ่งนี้
แคบหมูแบบอบ
ตอน 5 โมงเย็น
ใช้เครื่องอบ
ก็เท่ากับคณะรัฐมนตรีมีอำนาจเต็ม
ลมร้อน
แล้วก็อะไรที่เป็นองคาพยพของ
พอแล้ว